สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างานไถพันสามนะพี่น้อง ไถพันสามในรอบที่สองนะครับ แถวเขตนี้เขาปลูกหมดแล้วนะครับอ้อยครับ แต่ว่าเสียมืดก็ ยังมีงานหลงเหลือให้ทำอยู่นะครับ เขาปลูกเสร็จตั้งแต่ตุลานู่นแหละครับ แต่ว่าเสียมืดก็ เหลือแปลงนี้แล้วครับ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วมั้งครับแปลงนี้อีก 4-5 ไร่เนี่ยแหละพี่น้อง ดินก็แห้งหมดแล้วนะครับ แห้งจนแข็งนะครับแต่ว่าพอไถพันสามขึ้นมาก็ยัง หลงเหลือความชื้นอยู่ประมาณสัก น่าจะ30% นะพี่น้องน่าจะประมาณนี้ครับ 30-40% ครับ ก็ยังถือว่าปลูกได้นะ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงของเท่าแก่นะครับเสียมืดมารับจ้างครับ วันนี้ก็มากัน2คันนะครับกับฟอร์ด 6006 ที่ปลูกอ้อย คันอายุ อานาม40 กว่าปีนั่นเลยพี่น้องคันนั้นแหละครับมากับฟอร์ด 6006 ครับ แต่ว่า 6006 ไถอยู่ข้างล่างครับไม่รู้ว่าจะขึ้นมา ไหมนะครับแปลงบนครับเพราะว่ามันเป็น2แปลงนะพี่น้องแปลงด้านล่างกับแปลงด้านบนครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงมันเก่านะครับที่เสียมืดมาขุดรับจ้างตันละ800นั่นแหละครับ ปีนี้มันไม่เป็นราคาครับก็เลยปลูกอ้อยแทนครับปีนี้ ถ้าไม่เป็นดินทรายก็น่าจะปลูกไม่ได้นะครับถ้าเป็นหินลูกรังแถวเหมือนที่นาผมนี่น่าจะปลูกไม่ได้ครับ เพราะว่าแถวเขตนั้นเขาหยุดปลูกหมดแล้วนะครับ แปลงนี้มันก็เป็นแปลงดินทรายนะพี่น้อง ก็วันนี้ก็อากาศออกครึมๆนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมครับ ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม เสียมืดก็เลยเธอบอกครับก็เลยมาจัดให้พี่น้องได้ดูครับ ก็มีงานเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ดูครับวันนี้ก็เปิดประทุนมาเหมือนเดิมครับ ก็ เพิ่งเปลี่ยนสายพานพัดลมนะพี่น้องเสียมืดเพิ่งเปลี่ยนกับผมเมื่อตะกี้ครับ สาย พานพัดลมหม้อน้ำก็ อยู่ที่ เส้นละ800นะพี่น้อง สายพานพัดลมมันขาดครับ แต่ว่า ร้านอะไรขายไม่เท่ากันนะครับ ไปเสียมืดว่าไปซื้อ เพิ่งมารอบก่อนๆนี่ก็800นะแต่ว่ารอบนี้อยู่ที่650หรือ700นะพี่น้อง650นี่แหละครับ ขายไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าเป็นร้านเดียวกันนะครับ แต่ว่าขายไม่เท่ากันครับ สายพานพัดลมครับเพิ่งเปลี่ยนครับ นู่นแล้วครับฟอร์ด 6600ก็หลังคาขาวๆนู่นแล้วครับ มันเป็นสองแปลงนะพี่น้อง แปลงด้านล่างกับแปลงด้านบนครับ แปลงด้านบนก็จะประมาณ4 ไร่นี่แหละพี่น้อง ด้านล่างอีกครับ ก็อยู่ไกลๆนู่นแหละครับ ผมก็เดินถ่ายยากนะพี่น้องมันยาวครับพื้นที่ตัวนี้ครับตรงนี้ครับมันยาว แล้วก็ฝุ่นนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า ฝุ่นนี้ ตลบอบอวนเลยนะครับเพราะว่าดินแถวนี้มันแห้งหมดแล้วนะครับ ดินแห้งหมดแล้วนะครับเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ปลูกแล้วนะครับแต่ว่าแปลงนี้ก็ ยังมีความชื้นพอได้ปลูกอยู่นะครับ แถวเขตอื่นเขาก็น่าจะหยุดปลูกหมดแล้วนะครับ พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ ถึงดินจะแห้งหรือจะแข็งก็ถ่ายอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ่ายเพื่อ ไว้เป็นแนวทางให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับ Ford 6640 ที่ใครที่ยังชอบ Ford อยู่นะครับ Ford 6640 ครับรุ่นในตำนานที่ ถือว่ายังใช้ดีนะผมว่า ก็เป็นรุ่นใหม่ก็ 6,600 6,010 5,000 อยู่นะครับ 6640 ก็ใหม่ขึ้นมา จากรุ่นพวก 5,000 ครับ 5,000 พวก 6610 พวก 6,600 นี่แหละครับใหม่ขึ้นมาครับ อายุอานามพวกนี้น่าจะผลิตน่าจะตกที่20 กว่าปีมั้งครับรถรุ่นนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเลขเครื่องนะครับ ว่าผลิตปีไหนครับ แต่ว่าเป็นรถที่ใช้งานดีครับ6640ครับ ใครที่กำลังมองหาก็ แนะนำเลยนะครับจัดได้เลย ทนทานดีพี่น้องประหยัดค่าเชื้อเพลิงดีด้วยครับ โอ้ฝุ่นนะพี่น้อง ฝุ่นเยอะครับ ฝุ่นเยอะแล้วก็แห้งแข็งด้วยนะพี่น้อง แข็งด้วยครับลงผ่าน3รอบที่2นะ แล้วพรุ่งนี้น่าจะเอาผ่าน7มาลงอีกครับ ถึงจะปลูกได้นะครับ เพราะว่าดินนี่แข็งเป็นแข็งแล้วนะครับ ฝนไม่ตกก็เกือบ2 เดือนแล้วนะพี่น้องเดือนครึ่งครับ ฝนไม่ตกมาครับ แห้งแข็งแล้วครับ ก็ความลึกก็เข้าลึกพอสมควรนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ40 เซนถึง50 เซนนี่แหละครับ ความลึกครับ ของผานนะครับ ผาน3ตัวนี้ก็ เป็นผานค่ายดังในตำนานนะ ที่ยังใช้งานดีนะครับผานค่ายนี้ครับ ค่ายของ CMT นะครับ ใช้ดีครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง4สูบนะพี่น้อง4สูบไม่มีเทอร์โบครับ อยู่กับเสียมืดก็ประมาณสัก3 ปีแล้วมั้งครับคันนี้ครับ3 ปีแล้วครับ ก็ถือว่ายังใช้งานดีนะ ปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีนะครับปัญหาจุกจิกครับ ก็เป็นรถที่ยังถือว่าใช้งานดีนะพี่น้อง ปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีครับ ฝุ่นนี่โอ้ สุดจัดแล้วนะครับ ดินแห้งแข็งครับ เดินเข้าใกล้ก็ลำบากนะครับเพราะฝุ่นมันเยอะครับ บ้านพี่น้องไถกันไร่ละเท่าไหร่ครับผาน3ครับ คอมเมนต์ด้านล่างบอกกันได้นะครับว่าไร่ละเท่าไหร่ครับ เขตนี้ก็500นะพี่น้องเขตนี้ครับ ผาน3บ้านท่านเขตบ้านท่านไร่ละเท่าไหร่ครับคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ ก็ประมาณบ่าย 3นะพี่น้อง ปลูกอ้อยเสร็จก็มาไถต่อนะครับ เสียมืดก็เพิ่งปลูกอ้อยเสร็จนะครับ ก็เป็นแปลงแห้งๆที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้ดูแล้วครับแปลงนั้นแล้วครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ